ต้นมะขามตอนนู้นมาเหมือนต้นนี้มันจะเป็น ดินทรายแต่ตอนนี้ทำไมมันเป็นหินเนาะ ก็น่าจะเอาหิน เนี่ย มุมเนี่ยตอนนู้นที่เรามา มันเหมือนมันไม่มีหินแต่ตอนนี้ทำไมมันมีหินจำได้ว่าตอนนั้นมันเป็น ดินทรายตรงเนี้ยมันเป็นทรายเป็นหาดทราย สงสัยก็จะหินมาเท หอยแมงภู่อ่ะ หอยอะไร หอยอะไร อุ้ย ดูตะกาบ เปลือก